ตอนช่วงนี้หนูเปิดรายการ
อ๋อ
รายการอะไรอ่ะ
รายการเจนพบปะประชาชน
ชื่อน่ากลัวละ
อุ้ย
ชื่อก็หางานเข้ามาละ
ตอนแรกตอนแรกที่เจนเชิญหนูมารายการพบปะประชาชนตอนนั้นได้ยินชื่อรายการเอ๊ะ
อุ้ย
เราจะพากันติดเทรนไหมนะเราจะแบบจะพากันบ้งไหมแบบจะเป็นคำถามอะไรที่แบบ <laughs> คำถามที่จะ ติดเทรนมีคนด่าไหมนะ
อืม
ไม่เราไปไงคำถามหนู
แต่ว่า เป็นคำถามสนุกสนุกค่ะครูเป็นแบบเฮฮา
อ๋อ
อืม
เฮฮา
บอกว่า center ล่าสุดซิงเกิลสิบร้องโชว์เลย
อืม ทำไมทำไมโมไม่มีเสียงโมโดนดูดเสียง โมปิดเสียงเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
อ๋อ เพลงเร็วมากไหม เพลงเร็วมากไหม
เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์เลยแบบฟังไม่ทันอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ฟังไม่ทันเลย
ห้ามอำดิห้าม
หยอกหยอกใช่แบบ
อ่ะ
อำดิ
เอ๊ะอะไรนะอะไรนะอย่างเงี้ยเหมือนแบบอะไรบินเข้าหูฟิวอย่างเงี้ยเลย
โอ้โห
โห
เร็วขนาดนั้นเลย
อย่างนี้คือเต้นกันยับเลยนะ
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
เออ
ไม้นี่เป็นแบบไม้แบบล่องหนนะ แบบใหม่นะคือถืออยู่แต่แบบ <laughs> ไม้ปลิวไปแล้ว
มันเป็นท่านี้
แรงกว่านี้ดิเท่าที่จำได้อะ แรงกว่านี้
มันปวดคอมากเลยนะเว้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เออประมาณนั้นแหละ
มันต้องผมหนักผมมันหนักไงมันเลยปวดคอ
เออผมมันต้องหนักแบบ
อ๋อโอเค
ซันซิวซันอิวเขาต้องเข้า
แหละแหละเอากันใหญ่ละเอากันใหญ่ คือว่าใกล้แล้วล่ะพวกเราใกล้แล้วล่ะ
พวกเราไกลแล้ว
น่าจะใกล้แล้วล่ะ
สักพักพรุ่งนี้มีประกาศสำคัญพรุ่งนี้มีประกาศสำคัญ
เราดูอยากอะนะ เจน โมบาย เขาจบ
มีสิ่งชื่อนะเจน
มีสี่ชื่อนะมัน
โมบาย NamneungBNK48 Krupimm